สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปูนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลนิดนึงนะคะ ต้องหาเหตุผลนะคะ ให้ เอ่อให้มันมา balance นะคะ บางท่านนะคะก็คือเอ่อเหมือนกับลักษณะเป็น อาจจะมีอารมณ์นะคะสองอารมณ์นะคะสองบุคลิกนะคะในในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมี ทั้งอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ที่นิ่งๆเฉยๆนะคะ เงียบๆนะคะ คือกำลังจะหา balance นะคะ ให้กับตัวของคุณเองค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆดีกว่านะคะ อยู่แบบสงบเสงี่ยมนะคะ ก็คือไม่พูดอะไรนะคะ เลือกเลือกทำแบบนั้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ แต่ว่าเป็นแต่ว่าชีวิตคุณเนี่ยเป็นชีวิตที่ perfect นะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเป็น ราศีที่ดีนะคะ แต่ว่าแค่แค่ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ คุณจะมีคุณมีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนรักหรือคู่ครองหรือหรือครอบครัวหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่คุณรักและเคารพนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้ดูแลเขานะคะ ไม่มีโอกาสได้ดูแลนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความห่วง มีความกังวลนะคะ ในเรื่องของคนรักนะคะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับในเรื่องของอ่าอ่าเขาเรียกว่า ผู้อาวุโสนะคะ ที่คุณรักและเคารพนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะ ท่านใดนะคะที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็น เป็นคือรักแหละ แต่ว่าไม่ค่อยดูแล ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยเอาใจใส่ กันอะไรประมาณนี้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมีทรัพย์สินอยู่แล้วนะคะ แต่คุณกำลังมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะได้อีกนะคะ มีอยู่แล้วก็ยังอยากจะได้อีกนะคะ เป็นทรัพย์สินบางอย่างนะคะ ในเรื่องของบ้านของรถของอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นทรัพย์สินนะคะ ที่คุณมีอยู่แล้วแต่อยากได้อีกนะคะ มีแล้วก็อยากได้อีกนะคะ แล้วจะได้ไหมล่ะ เดี๋ยวผู้ขอดูหน่อย ห้าสิบห้าสิบนะคะ ก็ต้องชั่งใจ ชั่งใจนะคะ คุณชั่งใจคิดเหมือนกันนะคะว่า อยากได้อะแต่ว่ามันห้าสิบห้าสิบนะคะ ก็ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ไพ่มันออกประมาณนี้นะ ก็ชั่งเอานะคะ ก็ ลองดูนะคะ ถ้าจะเอาก็ได้ ถ้าไม่เอาก็ได้นะคะ มันสองจิตสองใจนะคะ หรืออาจจะได้แค่คิดนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ทำอะไรนะคะ ประมาณนั้นนะ ช่วงนี้นะคะ กินดีอยู่ดีนะคะ อย่างเจ้าหญิงเจ้าชายเลยนะคะ อย่างคนที่อยู่ใน ในพระราชวังเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตอนจบนะคะ คุณก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ คุณก็จะเป็นผู้ชนะไม่ว่าปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นที่ก่อนหน้านี้นะคะ สุดท้ายแล้วคือคุณถ้าคุณทำมันนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อ มันก็จะมีช่วงนี้อาจจะมี มี มีในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของความรักนะคะ คุณพร้อมหรือเปล่านะคะ ที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือมีโอกาสในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ แต่คุณก็ต้อง แต่คุณอ่ะดูเหมือนว่าคุณจะให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่านะคะ คุณ คุณค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แต่คุณก็ยึด ยึดดิ ยึดเหนี่ยวนะคะ ในตัวตนของคุณนะคะ คุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการแบบไหน คุณก็จะเอาแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อรั้น เป็น เป็นเหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เอ่อ อาจจะมีการก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ไปใน ที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้กับน้ำใกล้กับทะเลก็ได้นะคะ จะมีการเดินทางนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ ที่มีการเดินทางในช่วงเดือนนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ